บริษัทล้านช้างมิเนอรัลลิมิเต็ดผู้รับสัมปทานเหมืองทองคำทองแดงเซโปน แขวงสะหวันนะเขต ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการการตัดสินรางวัล Asean Mineral Award สองพันยี่สิบสาม เข้าชิงรางวัลดังกล่าวครับ ประเภทความเป็นเลิศในการผลิตแร่ธาตุ ซึ่งทางบริษัทจะต้องนำเสนอแผนการการปฏิบัติงานต่อคณะกรรมการตัดสินรางวัล ทางนี้ครับการเข้าชิงรางวัลดังกล่าวจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของบริษัท ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็สามารถผลิตทองคำได้มากกว่า หกจุดเจ็ด ตัน และทองแดงมากกว่า หกพันหกร้อย ตัน และคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสามารถผลิตทองคำได้มากกว่า หก ตัน และผลิตทองแดงได้มากกว่า เจ็ดพัน ตัน บริษัทล้านช้างมิเนอรัลได้เริ่มดำเนินการขุดค้นเหมืองแร่ทองคำ ทองแดงเซโปนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีระยะเวลาการขุดค้นแร่จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ปัจจุบันบริษัทดำเนินการขยายและก็ขุดค้นแร่ทองคำระยะที่สองบนพื้นที่สัมปทาน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ซึ่งประกอบไปด้วยการขุดค้นทองคำแบบเปิดหน้าดิน การขุดค้นบ่อแร่ใต้ดิน การขยายพื้นที่บ่อเก็บหางแร่ด้านทิศตะวันตก ซึ่งถามว่าการเสนอชื่อของบริษัทนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไรครับ แน่ๆเลยครับ ก็คือในเรื่องของระบบการจัดการที่เขาทำค่อนข้างที่จะอนุรักษ์แล้วก็ห่วงใยในเรื่องสิ่งแวดล้อม คนอยู่อาศัยรอบข้างนะครับ อันที่หนึ่งเลย อันที่สองนี่ก็คือในเรื่องของการจ้างงานนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของการผลิตเหมืองแร่และชื่อเสียงของการทำธุรกิจของประเทศลาวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณสะหวันนะเขต